ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ นักลงทุนค่ะ คุณอองอธิบายบางเรื่องบางข้อมูลนะคะ นักลงทุนค่ะ เราก็จะอัปเดตข้อมูลไว้ข้างบนนะ ถ้าพี่เป็นพี่ม่อนเข้ามา <laughs> จะอัปเดตให้นะ นักลงทุนไปดูข้อมูลว่ามีการพูดถึงหุ้นตัวไหนแบบไหนกันบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณรณกฤตกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เด็กแนวคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ <sighs> ตลาดตอนนี้นะฮะ มีหุ้นเพิ่มทุนเพิ่มอะไรเยอะแยะเลยนะ ยุบยิบยุบยับกันไปหมดเลยนะฮะ ตัวบ้านปูขึ้นมานะฮะ ขึ้นมาแบบไหนนักลงทุนพอเข้าใจนะ มาเพื่อ rebound เป็นต้นนะฮะ rebound แล้วจะเป็นอย่างไรนะฮะ มาหรือยังคะพี่เด็กแนว มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่เด็กแนวคะ
คุณม่อนครับ
ค่ะ ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ตลาดก็ยังไม่ไปไหนเนาะ
ค่ะ
อยู่แถวๆนี้ ครับ
ค่ะ
เอาไงดี ก็ ดูหุ้นที่ เก็บสักใจเย็นๆสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกัน นะครับ หุ้นตัวของ เทียนสุรัตน์นะฮะ
TSR ค่ะ
เทียนสุรัตน์เนี่ยในช่วงที่ราคาหุ้นเขาไหลลงมา เป็นเพราะว่า นักลงทุนไม่มั่นใจว่าตัวของยอดขายที่เทียนสุรัตน์ขายออกไปเนี่ย เป็นยอดขายผ่อนรายเดือนเนี่ยสินค้า มันเคยมีข่าวว่า เก็บหนี้ได้น้อยบ้างอะไรบ้างนะฮะซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นจริงบางส่วนนะฮะ แล้วก็ในช่วงปีที่ผ่านมาบริษัทก็เคลียร์ตรงนี้ไปหมดแล้ว มีที่เก็บแล้วก็เก็บได้บ้างเก็บไม่ได้บ้างนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เคลียร์หมดแล้วไตรมาสหนึ่งก็ ไม่มีปัญหาตรงนั้นแล้ว เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การตั้งสำรองของเทียนสุรัตน์ที่เกิดขึ้นจริงทางบัญชีเนี่ยก็จบไปละ ราคาหุ้นก็สะท้อน ปัจจัยลบออกมาทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ไปเนี่ยตอนนี้บริษัทนี้สามารถที่จะเก็บเงินสดจากลูกหนี้ได้แล้วนะครับเดือนละ140ล้านบาทโดยประมาณ ซึ่งทำให้ตอนนี้เทียนสุรัตน์มีสภาพคล่องทางการเงินสูงมาก ผมคิดว่าจุดที่ราคาหุ้นเขานิวโลในรอบ 2-3 ปีกว่าเนี่ย เป็นจุดน่าสะสมแล้วครับ เราอย่าไปรอให้ ตัวนี้ผลประกอบการออกมาแรงๆแล้วค่อยซื้อตามผมว่ามันจะช้าเกินไป
หมายความว่าเราซื้อดักใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับแล้วคือไตรมาส 2เนี่ย ผลประกอบการไตรมาส 2นี่เป็นบวกนะครับเป็นบวกแล้วก็ จะดีกว่าไตรมาส 2ปีแล้วด้วยเพราะไตรมาส 2ปีแล้วยังมีปัญหาเรื่องลูกหนี้อยู่แต่ปีนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จะสะสมหุ้นตัวนี้ แล้ว
สะสม
มัน oversold มาก
เพราะราคามันต่ำมาก
หนึ่งราคาต่ำมากสองทางด้านเทคนิคก็ oversold มากนะฮะ
oversold มาก
แล้วเราคือถ้าเช็คในเรื่องของที่ผมเรียนมาเมื่อสักครู่นี้พอเราเช็คเรื่องปัญหาแล้วมันไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยน่ากลัวอะไร แล้วก็พันธมิตรที่ต่างประเทศทั้งกัมพูชาทั้งลาวเนี่ยตอนนี้ก็ตั้ง sales office ได้เรียบร้อยแล้วเริ่มขายเริ่มส่งของแล้ว ผมคิดว่าภาพของTSRจะดีขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นอย่าให้สะสม นะฮะ
สะสมไปกี่ปีพี่
ครับผมคิดว่าไม่น่าจะลงด้วยคุณม่อนไม่เห็นประเด็นการลงแล้วเพราะว่ามันจบประเด็นไปแล้วนะน่าจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นแล้ว
สะสมไปกี่ปีคะ ค่ะ ราคาหุ้นไม่น่าจะลงไปกว่านี้อีกแล้ว
นะครับ ใช่ครับครับไม่น่าจะลงแล้วนะฮะก็ให้แนวต้านไว้เอาแนวต้านถ้าเกิดเขาสามารถจะยืน
ค่ะ
4.60 บาทได้เนี่ยผมว่า ปลอดภัยเลย นะครับก็ให้แนวต้านตรงนี้ไว้ก่อน 4.60 นะครับ แนวครับสำหรับตัว TSR นะครับ 4.34
คัดที่ 4.34
ครับชอบแม่เล่นแม่ชอบลูกเล่นลูกนะครับ ลูกก็มี TSR ว1นะฮะ
ต้านเท่าไหร่นะคะ
ตัวแม่หรือตัวลูกครับ
ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่ 4.60 ครับถ้ายืน 4.60 ได้นี่สัญญาณซื้อเต็มๆนะครับ
โอเค ค่ะค่ะ
ครับก็ฝาก TSR ครับวันนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ซื้อหุ้นที่ว่า oversold แต่ว่าจะโซไปนานขนาดไหนนะคะก็เลือกต่ำๆไว้ แต่ต่ำที่ว่าระยะเวลานะคะ อ่ะ โอ้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะในช่วงหน้าติดตามกับคุณนิพนธ์แล้วก็คุณปรินพานิชพักค่ะพักสักครู่ค่ะ